สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ Slingshot TH อีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะมายิงเป้าซ้อมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแขวนฉากเป้าก่อน มันหลุดนะครับ หนาวหนาวร้อนๆนะครับผม เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับ ต่ำนิดนึง วันนี้ไม่มีนกนะ โอเค ก็แบบบ้านๆครับผม หาวัสดุที่ นำมาใช้ทำได้นะ เดี๋ยวต้องไปหาซื้อกิฟ ไอตัวหนีบกระดาษมา ใหญ่ๆกว่านี้หน่อยนะครับ อันนี้มันเล็กไป ยิงอันนี้มันเล็กมากเลยนะครับ มันชอบหลุด เอาแบบใหญ่ๆ โอเค วันนี้น่าจะทำคลิปได้หลายคลิปนะครับผม เพราะว่า ไม่มีคนนะ ถ้าวันไหนมีคนก็จะทำคลิปได้น้อยนะครับ ก็เดี๋ยวมายิง กระป๋องเบียร์นะครับ ในระยะ 20 เมตรนะครับ เมื่อวานได้ เท่าไหร่นะ 4 หรือ 5 4 ไม่ใช่ 5 แน่นอน <laughs> พูดผิด 3 หรือ 4 ลูกนะจำไม่ได้นะครับ แล้วก็คลิปนี้นิดนึงครับ ยางมีรอยฉีกนะฮะ ดูนะฮะ นี่ เห็นไหม จะมาแสดงให้เห็นว่า ยางเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะขาดง่ายๆนะครับ แต่ก็ไม่ควรเสี่ยงนะ ไม่ควรเสี่ยง แต่ก็เดี๋ยวจะมายิงให้ดูเฉยๆนะครับผม อย่าทำตามแล้วกัน นะครับ ลูกแรกนะครับ เหมือนเดิมก็ขอเป็นลูกอุ่นเครื่องนะครับ ดูทิศทางของลูกนะ ออกซ้ายนิดนึงนะครับ แล้วก็ลงล่างนะฮะ ไม่โดนนะครับผมลูกแรก ไม่โดนนะ โดนนะครับผม พลาดไป2แล้วนะฮะ ไม่โดน พลาดไป2เหลือลูกสุดท้ายละนะครับพลาดไป3แล้วนะครับ ไม่โดน โดนลูกเดียว นะครับ โดนแค่ลูกเดียวนะครับผมคลิปนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมฝึกเรื่อยๆนะครับ ก็บางวันก็โดน เยอะโดนน้อยนะครับ ก็ฝึกกันไปนะครับฝึกกันไปนะครับ ผมไม่ได้ไป ยิงแข่งกับใครอยู่แล้วนะครับก็ เป็นการฝึกฝน นะครับด้วยตัวเองนะครับ ไม่ได้ไปฝึก แข่งขันกับใครนะครับผม ยางก็ยังไม่ขาดนะ มันมีรอยขาดแล้วล่ะใหญ่ด้วยนะครับ โอเคครับผมเขาก็ไปแล้วเนาะเขาไม่ได้ผ่านนะครับ ก็ผมเห็นว่าเขาขี่ตรงมาแล้วก็วนกลับนะครับ แล้วก็เขามาวิ่งนะครับเดี๋ยวต้องรีบนิดนึงนะครับก็ ใครสนใจนะครับสินค้าของเพจ Slingshot TH นะครับมียางจำหน่ายนะฮะ ยางหนังสติ๊กนะครับผมจำหน่าย นะครับ ก็ แล้วก็ลูกเหล็ก8มิลนะครับผม ลูกเหล็กนะครับ ถ้าใครสนใจสินค้าก็ติดต่อสอบถามมาได้นะฮะ เพจ Slingshot TH นะครับ ยางก็มีตั้งแต่ขนาดความหนา 0.5 0.6 0.7 0.75 0.8 0.85 แล้วก็1มิลนะครับ หนาสุดคือ1มิลนะครับผมก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยเนาะนะครับพอดีต้องรีบนิดนึงพอดีเขามาวิ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปขวางทางเขาเนาะ เราก็ มาอยู่บนถนนด้วยนะครับผมโอเคฮะไปแล้วครับผม